สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยมาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับ มีแนวทางดีๆ เป็นความฝันของหมอรวยนะครับ ในงวดนี้ เป็นฝันต่องวดนะครับ ฝันตะหวยออกใหม่ๆนะครับ ในมื้อสองมื้อก็มาฝันนะครับ เป็นฝันดีนะพี่น้อง ก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ความฝันของหมอรวยในงวดนี้นะครับ เป็นในงวดวันที่ 16 สิงหานะครับ 2567 เด้อพี่น้องนะครับ มาแบ่งปัน พอดีหมอรวยฝันเกี่ยวกับบ้านหลังเก่านะครับ เป็นบ้านสมัยหมอรวยที่เป็นเด็กน้อยนะครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ ก็มีในความฝันนี่มีพ่อนะครับ ฝันเห็นพ่อบ่ใส่เสื้อ แต่ว่าใส่กางเกง ไปหาเลาะซื้อเนื้อนะครับ ทางบ้านแม่ปันนะพู้นนะครับ แต่เพิ่นเดินไปนะครับ ย่างไป ไปหาซื้อเนื้อมาลาบว่าซั่นนะครับ แล้วก็หมอรวยก็ย่างขึ้นมาเฮือนนะครับ ขึ้นมาแต่เฮือน มาเห็นแม่หมอรวยกำลังห่อข้าวต้มนะครับ ห่อข้าวต้ม ห่อแนวอยากแนวกินนี่แหละพี่น้องนะครับ เป็นคล้ายๆว่า เตรียมมาบุญเอาหยังสักอย่างนี่แหละครับนะครับ ลักษณะความฝันนี่ก็สิเหมือนว่าพ่อไปซื้อเนื้อ มีห่อข้าวต้มนะครับ อยู่ทางบ้านหลังเก่านะครับ หมอรวยก็ในความฝันนี่ประมาณว่าเด็กน้อย หมอรวยนี่ก็อาจจะเป็นอายุประมาณ 15 16 ประมาณเด็กน้อยก็บ่น้อยประมาณ 15 16 นี่แหละครับ ในความรู้สึกกับของนะ ก็บ่รู้สึกว่าของโตเต็มวัยนะครับ ก็อาจจะบ่เท่ากับปัจจุบันนะครับ ในความฝัน ก็เลย พ่อแม่ห่อข้าวต้มก็เลยขึ้นมาหาเพิ่น ก็เลยเว้านำเพิ่นนะครับ โอ้ย ว่าซั่น นานแล้วก็เลยนอนถ่านะครับ กางมุ้ง ก็ไปนอนในมุ้งนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ความฝันในงวดนี้นะครับ หมอรวยก็บ้านหลังเก่าก็เลยนั่งคิด เอ๊ะ บ้านหลังเก่า มันจะเป็นตัวใดน้อนะครับ ก็คิดอยู่นะครับ เลขเก่างวดก่อนหมอรวยก็เล่นอยู่นะครับ ก็สิมีบ้านเลขที่ที่ว่าขี่รถยนต์ไปชนนะครับ คือ 193 เนาะพี่น้อง 193 หมู่ 3 นะครับ เป็นเลขบ้านเขาเจ้าเด้อนะครับ แล้วก็มี 15 ที่หมอรวยฝันในงวดก่อนนะครับ 115 นะครับ อันนี้คือเลขเก่าเด้อพี่น้องนะครับ ให้ว่าฝันบ้านหลังเก่า ให้เฮาตีว่าเป็นเลขเก่านะครับ ก็มีเลขเก่าหมอรวยนะครับ เลขตัวเดิมที่หมอรวยเล่นเด้อนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ มีสอง หมอรวยซื้อหนังงวดก่อนก็คือบ้านเลขที่ 193 นะครับ แล้วก็เลข 115 นะครับ ส่วนบ้านเลขที่หมอรวยนี่เป็นบ้านเลขที่ 102 หมู่ 3 นะครับ บ้านเลขที่หมอรวยนะครับ หมอรวยก็คิดว่า หมอรวยมัก 02 นะพี่น้องนะครับ แต่ฝันเห็นพ่อกับแม่นำใดมักจะเป็น 89 นะครับ หมอรวยก็เลยตัดบ้านเลขที่เป็น 02 12 แล้วก็ 10 นะครับ แล้วก็บ้านหมู่ 3 ก็เลยตี 23 นำนะครับ พี่เหลือพี่ขาดแล้วแต่พี่น้องมักเด้อนะครับ แต่ว่าตัวเน้นนี่ของหมอรวยให้แค่ 2 ตัวนะครับ คือ 89 กับ 02 นะครับ ส่วนเลขเดิมงวดก่อนที่หมอรวยเล่นก็คือ มี 193 นะครับ แล้วก็ 115 เด้อนะครับ เป็นความฝันงวดก่อนของหมอรวยนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเลขตัวเดิม หมายถึงว่าบ้านหลังเก่า เลขเก่าก็ได้ หรืออาจจะเป็นเลข 94 งวดก่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้คือกัน แต่ว่าหมอรวยก็เลยเอาเลขที่หมอรวยมักที่สุดในงวดก่อนนะครับ มาให้เบิ่งนะครับ คือเลขรถยนต์ไปชนนะครับ เดี๋ยวลืมเขียนทะเบียนรถให้นะครับ เขียนทะเบียนรถให้พี่น้องนำนะครับ เดี๋ยวหามีผู้ถาม ทะเบียนรถนี่ 5171 เด้อพี่น้องนะครับ เป็นทะเบียนรถนะครับ คือรถหมอรวยไปชนบ้านเลขที่เขาเจ้าขึ้น 193 นะครับ แล้วหมอรวยมาฝันโค้งสุดท้ายได้ 115 เด้อนะครับ ก็เป็นความฝันเก่านะครับ ฝันเห็นบ้านหลังเก่าก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเลขเก่าก็ได้นะครับ หรือจะเป็นบ้านเลขที่ 102 นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ฝันเห็นพ่อเห็นแม่นำกันมักจะออกตลอดนะ จะออกประจำนะครับ คือ 89 เด้อนะครับ ในงวดนี้หมอรวยก็เลยเอาแนวทางความฝันของหมอรวยนะครับ เกี่ยวกับฝันเห็นบ้านหมอรวยนี่แหละนะครับ เป็นบ้านหลังเก่า เป็นบ้านไม้ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นอยู่นะครับ แต่หมอรวยเป็นเด็กน้อยพุ้นละนะครับ ในฝันนี่เห็นพ่อนะครับ ถือ บ่ใส่เสื้อนะครับ ถือเสื้อพาดบ่าไปหาซื้อเนื้อมาก้อย ซื้อเนื้อมาลาบใส่บุญนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในความฝัน แต่ละอย่างขึ้นมาเฮือนก็มาเห็นแม่กำลังห่อข้าวต้ม เฮ็ดแนวอยากแนวกินอยู่นะครับ ประมาณนี้ล่ะ หมอรวยก็นั่งถ่าโดนเติบบ่ เพิ่นบ่แล้ว ก็เลยหนีเข้าไปนอนก่อนนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอายุแม่หมอรวยนี่ 76 นะครับ เขาเพิ่มให้ปีหนึ่งเป็น 77 เด้อนะครับ สำหรับแม่หมอรวยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ พ่อหมอรวยเนี่ยประมาณ 85 86 ปีนะครับ เกิด พ.ศ. 28 นะครับ แต่ว่าหมอรวยคิดว่าบ่น่าจะเป็นนะครับ น่าจะเป็น 89 นี่แหละนะครับ เพราะว่าหมอรวยฝันเห็นพ่อกับแม่พร้อมกันนำใดมักจะเป็น 89 98 นี่แหละนะครับเนาะ กับบ้านเลขที่เด้อครับพี่น้อง วันนี้หมอรวยมัก 02 นะครับ กับหมอรวยเนี่ยวงให้แล้ว เน้นให้แล้วนะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง ก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ หามักนำนะครับ เพื่อพี่น้องถามหาอายุยายนะครับ อายุยายอยู่ข้างโลง 77 นะครับ ตอนเสียเนี่ยเพิ่น 76 ปี งวดนี้นะครับ ก็มาแบ่งปันพี่น้องคือเก่านะครับ เดี๋ยวก็สิ ถ้าฝันอีกจังใดสิมาเล่าสู่ฟังอีกนะครับเนาะ สำหรับเลขหมอรวยงวดก่อนก็มันออก 14 เนาะพี่น้อง ออก 41 นะครับ หมอรวยก็ซื้อ 15 ก็ถือว่าซื้อหลายเติบอยู่นะครับ 15 แต่เก่ามันเกี่ยวกับรถนำแน่ล่ะครับ บ่ลดแต้มเนาะ ก็เลยเสียดายอยู่นะครับ เลขออกต้องมาคิดได้ โอ้ย น่าสิลดแต้มนะครับ เพราะว่าฝันว่ารถไปไหลชนเฮือนเขาเจ้าเด้ครับงวดก่อนนะ แล้วก็มาฝันโค้งสุดท้ายฝันเป็น 115 หมอรวยก็จัดแต่ 15 เลยนะครับ หลักตัวหลักอีหลีนะครับ มันก็ไปออก 14 ซะ <laughs> 41 ซะนะครับ ลดแต้มหนึ่งนะครับ กันที่น่าเสียดายนะครับเด้อนะครับ เอาไหมมื้อนี้นะครับ วันนี้ก็ตามความฝันนี่แหละพี่น้องนะครับ ฝันเห็นบ้านหลังเก่าแล้วก็เห็นพ่อเห็นแม่นำได้ มักจะเป็น 89 นะครับ ฝันเห็นพ่อกับแม่เนี่ยนะครับ ส่วนบ้านเลขที่ก็มัก 02 นะครับ บ้านเลขที่ก็ 102 หมู่ 3 เด้อนะครับ ครับ เป็นความฝันของหมอรวย เดี๋ยวส่วนแม่ติ๋มนะครับ หรือสิลองไปถามให้เด้อนะครับ มื้อนี้หาได้แนวทางเพิ่นเด้อครับ เดี๋ยวแล้วลงคลิปนี้หมอรวยก็สิลองไปตามแม่ติ๋มให้นะครับ สำหรับแม่ติ๋ม พี่น้องเอฟซีก็หลายถามหาหลายคนอยู่ว่าแม่ติ๋มฝันไปเนาะ แม่ติ๋มฝันไปเนาะ ก็สิลองไปถามให้นะครับ สำหรับแม่ติ๋ม แล้วก็สิมีผู้ใดอีกครับ ก็อยากไปตามไปก็ลองบอกมาเด้อพี่น้องนะครับ อยากให้หมอรวยไปตามผู้ใดให้นะครับ แต่ว่าความฝันหมอรวยงวดนี้ ฝันแต่ต่องวดนะครับ ฝันแต่พู้นละพี่น้อง แต่เลขออกใหม่ๆ พุ้นละ บ่ได้ลงนะครับ นี่ยามใดมันก็มักไป 89 ไปพี่น้องนะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ นี่ตามความนี้เลยนะครับเด้อ ฝันเห็นบ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่าก็เลยคิดว่า เออ จะเป็นเลขเก่าเนาะ ว่าซั่นนะครับ ซื้อหลักๆ ไว้งวดก่อนคือมี 193 แล้วก็ 115 นะครับ ทะเบียนรถหมอรวย 5171 นะครับ ก็นี่คือเป็นเลขเก่าของงวดก่อนนะครับ ส่วนข้างบนนี่เป็น 102 หมู่ 3 นี่เป็นฝันใหม่ ที่ฝันเห็นบ้านหลังเก่าเป็นลานไม้นะครับ เป็นหลังไม้ ก็ตี 89 นะครับ 20 ตัวเน้นของหมอรวย 12 10 แล้วก็ 23 นี่เป็นเลขตัวกันเด้อนะครับ เอาลองติดตามนะครับ ลองมักก็ซื้อนะครับ บ่มักก็ผ่านเด้อ สำหรับความฝันของหมอรวยในงวดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นเลขต่องวดนะครับ เดี๋ยวฝันดีฝันเด่น ฝันดีๆ ก็สิมาลงให้ใหม่นะครับ พี่น้อง มักก็ต้องคอยซื้อนะครับ บ่มักก็ผ่านนะครับ ความฝันหมอรวยก็ฝันดีอยู่นะครับ ฝันเห็นพ่อเห็นแม่ได้กำลังมีโชคอยู่นะครับ ก็ลองติดตามเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ อยากให้หมอรวยให้กำลังใจอาจารย์ท่านใดนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อครับ หมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเด้อ ผู้ใดอยากให้กำลังใจอาจารย์ท่านใดนะครับ จั่งแม่ติ๋ม หรือผู้ใดก็ตามมาที่บอกโชคบอกหวยเฮาถืกนะครับ อยากให้หมอรวยเป็นสะพานบุญให้นะครับ อยากให้กำลังใจทุกอาจารย์ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ หมอรวยก็จะมาแบ่งปันคือเก่านะครับ สำหรับแนวทางดีๆ ก็สิไปขอมาให้นะครับ ผู้ใดเพิ่นบ่แพงก็สิไปตามมาให้นะครับ อยากให้หมอรวยติดตามผู้ใดก็ลองบอกมานะครับ เดี๋ยวตามให้นะครับ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็ลองไปตามให้ ตามได้นะครับเนาะ ไปตามบ่ได้ก็สิบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับ ส่วนความฝันก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมของหมอรวยโดยดีเสมอมานะครับ มีสามช่องทางให้ฝากติดตามนะครับ ช่องหมอรวยช่วยได้นะครับ แล้วก็ช่องหมอรวยรวยทรัพย์ แล้วก็หมอรวยชี้ช่องทางรวยนะครับ ก็มีสามช่องนะครับ ที่เฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อว่ากันพลาด กันช่องปลิว กันหลายๆอย่างนะครับ ก็เอฟซีพี่น้องก็ฝากกดติดตามให้เด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ ถ้าเป็นกำลังใจให้หมอรวย หาผลงานดีๆ หาเลขดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ เอา ขอจบคลิปเท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมาครับ สวัสดีครับ